สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ มื้อนี้กะ กินลูกชิ้นค่ะ ร้านเพื่อนนะคะทำขายค่ะ ไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าบาท ดื่มกาแฟ ยามเช้า
แม่อะไรไม่เห็นใบขับขี่บ่ ฮะ จำได้บ่
อืม
ไปว่า ไปสอบใบขับขี่ไปโน่ไปโน่
ฮะ สดๆค่ะ สดๆค่ะ
จำบ่ได้ เอาละเด้อ
จำไหนได้มีติ
โอ้
จ้า กินแล้วนะคะ ร้อนๆค่ะ ฮ้อนหลายกับลวกปากแหมมื้อนั้นกินแล้วว่า โอ๊ย ลวกปากเจ้านะ อืม อืม ผักสดๆค่ะ อืม อืม
แต่บ้านแต่บ้านเจ้าของแล้วยังจำบ่เบิด ไปจำยังบ้านอื่น ก็จำได้แต่แม่เฒ่า
อืม หอม
อะไรไผมาหาใหม่
อืม
โอ้ยมีอยู่ ก็ได้มันนี่
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บค่ะ
ขาย ไปสาย นี่ว่าโอ้ยตอนแรกว่าสิไปแต่ว่า เพราะว่าเจ้าของสิได้
อืม อร่อย
อันนี้อันนั้น
อืม
น้ำแข็งเอาตังค์ใส่นี่ได้บ่ สองกระสอบได้บ่ตังค์ไว้
อืม
อ้าว
นี่เด้เอาใส่ถังเอาไว้ถังเอาไปได้ใส่
บ่
เอาโบดเป็นบ่
บ่บ่บด
เอาเอาวะบ่หมายหมายถึงว่าถ้วยแต้นะ เอามันบ่ได้เอาโบดใส่
บ่มันไปสั่งบด
มันบอกก็ว่าก่อน
แค่ว่าเอามาตังค์ไว้
แม่นบ่เขาเอาโบดบ่แม่นบ่ถามมันก่อน เขาก็เอาโบดที่แช่ของแล้วก็เอาก่อนที่แช่ของ เออเขาเอา
ก็บ่ได้สั่งว่าบดหรือบ่บดเนาะสั่งแต่ว่าเอาน้ำแข็งสองกระสอบ
ถามมันก่อน เธอถามมันก่อนว่าเอา
ผักปลอดสารค่ะ ผักปลอดสารพิษ
แช่ของไม่ต้องแช่ อย่าเพิ่งยกมายกมาของข่อยเต็มยังเนี่ยสองสอง นอนนอนลงนอนลง เดี๋ยวเขาโทรหา ตาโทรถาม
เขาก็สิมาส่งน้ำแข็งค่ะ ช่วงเช้าแบบนี้ค่ะหนึ่งบาทเนี่ยค่ะ ขายของกันค่ะยามเช้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นลายเห็นลายมือ นี่ค่ะ เกือบหมดแล้วท่านผู้ชมเกือบหมดแล้วค่ะ เกือบหมดแล้วค่ะพี่น้อง
นี่นี่เอานอนไว้นี่ก็ได้
สี่ไม้ไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าบาท สี่ไม้ยี่สิบ อืม มันหอมๆค่ะ
นี่นอนนอนไว้นี่ นอนไว้ เออก่อนก็บ่ได้เท่มันบ่นุ่ย เออก็นั่นแหละก็นอนไว้ทั้งสองศอกก่อนหนึ่งบดหนึ่ง ปิดดีๆนี่น่ะ นั่นปิดดี
อืม
เออปิดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก ต้องห่วงดอกเขาสั่งน้ำแข็งก็เอาลงให้เขาก็แล้วนี่สิปิดได้บ่ได้ก็สั่ง เอาไปซื้อของซะมาแซ่
ฟังเพลงค่ะ เสียงพิณเสียงแคน
เอาลงบ่มีน้ำแข็งประจำอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอก
อืม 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 อ๋อ อืมอร่อยมากเลย พี่น้อง เช้าๆกินเยอะๆ อืม เช้าๆแถวบ้านก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มานั่งกินอยู่กลางหมู่บ้าน เป็นกองทุนหมู่บ้านค่ะ ก็สิมีเสียงเจี๊ยวจ๊าวของไทบ้าน เป็นวิถีชาวบ้านค่ะ ก็สิเป็นแหล่งชุมนุมค่ะ อันนี้ก็เสียงรถ อีแต๊ก เสียงรถตุ๊กๆไปเกี่ยวหญ้าไปหาหญ้าค่ะ
อ่าน้ำแข็งกับยอนในเสีย
เอาหญ้าให้งัว เป็นเรื่องปกตินะ อืมค่ะ บ้านๆเรา เดี๋ยวสวยๆมาเพิ่นก็นอนเวรกันติ สิบโมงก็เขาก็ไปเพลค่ะ ไปเพล เบิ่งอ่ะ อืม มื้อนี้คุ้มเดะนี่ กินเกลี้ยงเลย กินเกลี้ยงเลยค่ะ <laughs> อืม โทรศัพท์ข้อยแบบว่ามันหมุนไปหลัง ข้างหลังบ่ได้แหม กล้องหน้ากล้องหลังเนาะ อย่างแบบโทรศัพท์รุ่นเก่า แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ เพราะเราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา <chuckles>
หาผู้อุปการะ
หือ
หาผู้อุปการะซื้อโทรศัพท์ ให้
ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มีเอง อืม ดื่มกาแฟซูเหรียญ แต่แก้วเนสกาแฟค่ะ เป็นสปอนเซอร์ให้แหน่เด้อ <laughs> เห็นโทรทัศน์ก็ถือเฉยๆก็ได้เงินเยอะนะแค่แก้วเฉยๆ <chuckles> แม่ค้าขอซ่าแน่ ซ่า <chuckles> ขอชา ล้างปาก เนาะ กินข้าวแล้วก็ฟังเพลงไปนำ กินอาหารฟังเพลงไปนำ ไพเราะไพเราะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็สิเป็นชาค่ะ ชา <chuckles> ดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มชา ปล่อยให้มันเย็นนิดนึงเท่ากับเฮ็ดผ้าต่อ มัดผ้ามัดผ้า มัดผ้าต่อ <laughs> อืม ได้ได้สักแถวหนึ่งก็โอเคเลยค่ะ เช้านี้มากิน มาดื่มกาแฟแล้วก็มากินลูกชิ้นก็ได้หนึ่งแถวสำหรับการประดิษฐ์ประดอยผ้าพื้นบ้านค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ พี่น้อง ก็เป็นสี่ค่ะ ตอนเช้าก็จั่งซี้ค่ะ มาหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เดี๋ยวจะเอาดินบ่เดี๋ยว จะเอาดินบ่ได้สิ ดินใส่ผักบ่
โอ้มื้อนี้มีมีตลาดนัดบ้านพ่อบอน
ขนมบ่
โอ้ยผู้ใดสั่งหยังมากิน เจ๊แอ๋ว
ฮะ
ใครสั่งผลไม้
โอ้ไอ้แต้กินอ่ะบักทุเรียน
อ๋อ เขามีจั่งซี้นำบ่
ทุเรียนสั่งมาให้เอง
โอ
ไม่ไม่
้
ญาติสนุกเขา
เขาส่งมาให้
เอออยู่ภาคใต้ โทรมาบอกว่าอยู่นี่ มารับไปพอดี
ท่านผู้ชมดู อยากกินทุเรียนก็มีทุเรียนมาส่ง
อุ้ยหอมจังเลยเราเอาไว้นั่งดมอยู่นี่ก่อน
ส่ง
ได้ละซื้อของ
ทางเจ แอนด์ ที เนาะ ก็มาถึงบ้านเลย ไม่ต้องปลูกก็ได้กินค่ะ มีแต่เงินค่ะ <laughs> มีแต่เงินสั่งก็ได้กินแล้ว
อุ้ยหอมจังเลย หอมจังเลย
นั่งดมกันตั้งแต่เช้า
โอ้ยนั่งดมรอเจ้าของ <laughs> จะเขาจะให้กินเลือกด้วยไหม
นั่งอยู่นั่งออฟฟิศนี่แกะจักด้วยเด้อ แม่นครับ
เขาส่งทุเรียนมาทาง
ของเขาแม่นของข่อย
ทุเรียนออนไลน์ค่ะ
สวัสดีจ้า อุ้ยหอมจังเลยอ่ะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปซื้อของ โอ้ยหอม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 ทุเรียน
อยากกินหยังก็สั่งเอาจ้ะบ้านนอกแล้วนี่ชนบทเดี๋ยวนี้ อยู่บ้านมันปลูกมันมาขืนก็สั่งเอ้า
ใส่ผักไงปุ๋ยไม่เนี่ย
สั่งบักทุเรียนสั่ง ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มาจ่อเบิง มีทุเรียนค่ะ ก็ด้วยบริการของ เจ แอนด์ ที ค่ะ สาขาใกล้บ้าน ได้กินบ่ได้กินบ่ อืมจ้ะ แพ้ฮอนลวกปาก นี่ไงเจ๊ปุ้งหมอนวด
เอ้ย
ไปเก็บเห็ดบ้าน่ะ เบื่อหรือยังอ่ะแค่นี้ก่อน เบื่อละ ปลื้มชื่นซื่นใจค่ะ พาไปเบิงกลางหมู่บ้านค่ะ นิดนึงนะ สาวก็จะมานี้ มาร้านขาย ลูกชิ้น ลูกชิ้น เจ แอล ไม้ละห้าบาทกลางหมู่บ้านค่ะ ที่ นี่ค่ะ ที่กองทุน กองทุนหมู่บ้าน กับหน้ากับหลังมาเนาะเนาะ กลางหมู่บ้านเลยค่ะ กลางหมู่บ้านกลางหมู่บ้าน ค่ะ โอ้ฝนสิมาล่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถนนกลางหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ คุณป้าปลูกอีหยังปลูกดอกไม้ เจ๊แอลทำอะไร อ๋อเพิ่นกำลังเคลียร์นี่สิปลูกอันนี้อันนี้ไหม
ต้นไม้
ปลูกต้นไม้ไหม อยู่กับต้นไม้ ปลูกในท่อ เจ๊แต่ เพิ่นสั่งทุเรียนออนไลน์
เออเดี๋ยวขอเงินมาจ่าย
โอ้ยเมื่อกี้ข่อยสั่งแมงเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งแมงแมงแมงด้านแมงด้าน เอาให้เพื่อนเพื่อนดูแมงด้าน ทุเรียนที่มาเข้าได้ขาย
แล้วเราบ้าน มีคนเลี้ยงเนาะ
บ้านโทเริ่มโครงการแล้วนะคะ
บ้านแค่เขาก็เลี้ยงบ้านโทเขาก็เลี้ยงบ้านละนวล
นี่แมงดำ พี่น้อง ถงละร้อย เขาเลี้ยงเป็นโกดังเลยค่ะ เลี้ยงกดเป็นโกดัง เลี้ยงเป็นคอนโดค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปอบ
เอาแดงแดงโซดา
ส่วนใหญ่เพิ่นก็ที่ส่งไปให้ พี่น้องหรือว่าเพิ่นไปขายทางออนไลน์เนาะทางกรุงเทพก็สิสั่งหลายหลาย
แดงโซดาหนึ่งชาเขียวหนึ่ง เขาชานมเย็นเออชานมเย็นพี่ฝนเด้อ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อเนาะวันนี้ก็ไทยบ้านบันเทิงก็ขอจบคลิป ช่วงที่มาดื่มกินดื่มกาแฟแล้วก็กินข้าว กินอาหารยามเช้านะคะ วิถีไทยบ้านยามเช้านะคะไปไหนเอาไปด้วยนะคะเนี่ยผ้าผืนนี้ เอาไปทำเรื่อยๆค่ะ ฝากช่องไทยบ้านบันเทิงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ รักน้อยๆรักนานๆด้วยค่ะ เด้อกดติดตามให้น้ำเนี่ยค่ะมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย